เอาอันนี้ถ่ายเพียงบ่มีคลิป <laughs> เดินเราไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ไม่หมอนเบิ้งเออเปิดตัวได้ไหมเห็นว่ากันนะ เออมีไก่มีหมูโอเค มาครับมาเบิ้งเป็ดเบิ้งไก่เบิ้งหมูเลยมาเอาผีอยู่ในตู้เลย
อันนี้เดสะ
หมูก็จะเอาให้ครับให้เบิดคู่อันแล้ว
แม่นี่เจ้า
ผสมประสานกันไป
มีอันดูแล้ว
เจ้าเลือกเบิ่งเอาเจ้าสิเอาหยัง
อันไก่กับมาใหม่เมื่อเช้านั่นนะมันมีอกไก่กับน่องนี่อก
เนี่ย นี่มาไหมครับนี่
เอามือมาเอามือ
นี่เด้
เลือกเอา
เดี๋ยวยามาเบิ้งกับพี่พี่
จ้าจ้า อันซอเดี๋ยวตะนั่งตะลูกอันนี้ละโอ้ย
เอาไก่ อืม ไก่กับพ่อ
อกมันมัน
มันอกไก่เหรอนะ
เอาไปซัวซัวใส่ผัก
อกไก่
เออ
แพรว
ต้มซั่วบัดนี้
จ้ะ
ตำบักพริกข้าวคั่วใส่หัวหอม
อืม อืมอืม้อืมแซ่บอีหลีนะ
โอ ย แซ่บ
<laughs>
แต่มันก็สิบ่แซ่บคือกันกับจุดจีแหละเนาะเออจุดจีไปทั้งนั้น เออตั๊กแตนทอดไปทั้งนั้นนะโอ้ยมากหลาย
อันนั้นนะ อันนั้นนะของมันนะมันถืออยู่ในมือมันนะ
ดี ดีทาโก
เออนี่แซ่บแม่หมอนนี่
เบทาโก
น่องไก่
จักบาทนะ
ไก่อะไรบ้างครับที่สิบบาทป่ะ
อันไหนคะ เออ
เออ เอาอันนี้ตะกอน
อืม
อันนี้เก็บตะกอนนี่อืม
อันนี้มันเท่านี้เหรอ
มีไก่โอ้หลายด้วยครับ
อกไก่ ไหน
มันมันมันปนปนกัน
นี่นี่อยู่ฝั่งนี้อกไก่นี่เยอะนี่อกไก่กระแซบ
มัน
ปีกไก่แม่หมอนคือสิมักหลายโอ้ยคือสิบ่มักเพราะว่าจุดจีเป็นซั่นนะ
ไปบ้านเน้นเน้น
ฮะ
เน้นเน้น
เออ
อกแล้วอกแข็ง
เออค่อยก็ได้ที่เอาปีก
แล้วอกมันแข็ง
เอา
ฮะ
เนื้อเนื้ออกมันจะแข็งเอาพวกปีกพวกอะไรไปทอด
นี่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 ปีกไก่น้อย
แต่ว่าอกมันมันซัวได้
น้ำมัน
นี่
เอาไปทำ
กิน
ต้มซั่ว
ถ้ากินอย่างนั้นต้องมันเอาปีกมัน
ไผ่
เอาเอาแต่ใกล้ไม่เอาหมูบ่
หมูก็เอาครับหมูหมูก็เอาให้
แค่นี้หมูไม่ต้องเลือกกิน
โอ้ยพันหายาก
หมูหมูเดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาให้อีกให้
มันคลาสอยู่นะ
เออ
มันคลาสแล้วมันกินไม่ได้เห็นนะ
ขามันเอาอยู่บ่ ขามันเอาไหม
เอาเอาเอา
ขาหมูต้มแซ่บใส่กับโรตีตำแก้วเผ็ดๆโอ้ย
เอาเอา
นี่
เอาแล้วดีมาพร้อมเด้อ
รสดีก็เอาขาหมูเอาเนาะเอาแต่ขาเนาะเลือกสองขา
เอาสองขาเขา
สองขาเพราะว่าหมูมีสี่ขาไปสองกับยามันแล้วจงไว้มันยางเนี่ยขาหนึ่ง
มันสิย่างจังไดบัดนี้สองขาหาว่าเจ้า
เอามันก็ถูไปถูไปถูไป อ่า
โอ้
นี่เอียงก็พักเอียงก็ให้ตากแห้งไปถึงเขาเอิ้นยังก็บักลิ้มไหมบักลิ้มไหมถ่าจังหน่อยเด้อเพิ่นกำลังปีนอยู่นี่บักลิ้มไหมนะกำลังสิตาก
ย
ไม่มันตากไม่ได้ดูฝนฟ้าอากาศมืด
แห้ง ฝนฟ้าอากาศเบิ่งซะก่อนมันจะสิแห้งใจเย็นครับ ถ่าจังหน่อยแม่หมอนเขากำลังปีนต้นไม้อยู่เดิน
มามาหลวงมาลิ้นไหมบ่
ฮะ
มาลิ้นไหมบ่อันนี้พร้อมเด้อ
ผมกำลังสร้างเขาเจ้าปีนต้นบักลิ้มไหมไปตากแห้งอยากกินอืม
บ่ อ๋อ
จุดจีถ่าจังน้อยจุดจีถ่าจังน้อยฝนตกแดดออกจังจะได้กิน
ไปเสื้อบ้านนี่ค่ะ
เอาเนื้อแบบไหนทอด
จุดจี จุดจีแน่แม่งขึ้นมากหลายเด้อ
โอ้ยมันเอาขามันว่าเอาขามั้งจะเอาขาแบบ
นี่เอาสันนี่เอา
เอาไปก็แล้วแต่ มันจะได้ไปนะคะ
อันนี้มันติดมาเงิน
ผมมาทอด
โอ้มันแข็งครับเอาขามันเถอะนะแก้มมันบอกบอก ใส่ไงเอาอยู่บอก
บัวครับ
เอาตังค์
อ๋อ
อ่า อ่าไปเจอนี่นะ
ไป
เนี่ย
เออ
มันก็บ่ายอยู่บ่
ให้บาย
ให้บายมันมันบ่เป็นอย่างไรมันบ่กัดเด้ แต่ว่าช่วงนี้มันพัดขนขนมันร่วง
บ่
อ่ามันพัดขน
โอ้ย
<laughs>
มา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 
มันก็โห
ไปสายบาน ต้มเตรียมต้มเตรียมไปสายบาน
โอ้แซ่บ
ไม่ไม่แก้หมดครับ
เยี่ยมแซ่บนะ
ว่าจะไม่ยาก
โอ้แต่พอพยามาเลย
นี่เด้รสดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยรสดี
อ่า
รถดีจังหวะก็เลยเนี่ยบอกเฮ้ยเซอร์นะ
แม่ครับต้มใช้รสดี แม่เพชรสมรชัยพร อเมริกา แซ่บ ถ้ามันเกินไปนิดๆหน่อยๆก็ว่าเป็นยังไงแม่เนาะ
อืมเอาโลด
อืม บ่จำกัดปะไม่ขีดไฟในบริษัทจำขีดไฟจำกัดเหรอวะ เสียไปห้าบาทสิบบาทห้าบาทก็บ่เป็นหยังดอกอืมเอาข้าวต้มขนมดาดซบดาดปากเก็บมากครับบัดนี้
เอ้ยเดี๋ยวไปเนี่ยเอาพ่อเลยแน่
เออ ไหน
เอาไปเจอนั่นนะเอาพ่อเลยแน่บ่เมื่อ
อะไรอีกบ่เนี่ย มาสีไล่ได้บาทนี่
อะไรก่อน
ไล่ตะกอน
อย่ามันเกิน
เรื่องมันเกิน
แมน
เอาทำอีกตะกอนผู้ขายอยากขายให้เก็บให้เก็บให้เลย อืมเอา เอานี่
น้ำมันไหมล่ะ
ไม่นะมัน
เอาไปจะกดเครื่องคิดเลขหรือไปกด จะไปผู้กดเอา เอาไปกดเครื่องคิดเลข อ่า เอากด หนึ่งร้อย
เดี๋ยว
เอากด
เก้าเจ็ด
ไป
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันโทษนะ
อันนี้ครับ อืมถ้าบ่มีอันนี้อันนี้ก็ทอดบ่ได้
หนึ่ง
กอันเลิศจ้ะ
ไหน
ฝ่าเรือมันได้แต่อันนี้
ฟ้าฟ้าฟ้าไม่มีเหรอ
ปลาน้ำปลา
ฮะ ฟ้าไหน
น้ำปลาน้ำปลา
โอ้น้ำปลาน้ำปลา
สี่
นี่เมกะเซฟนี่ครับเมกะเซฟ แซ่บได้เมกะเซฟ
มันไม่ได้ได้แต่แต่ฝ่านี่แหละ
เออเอาอันนี้สักก่อน เดี๋ยว
อันนี้คิดรวมหมดเลยแล้ว
เออคิดรวบไปน้ำกันเลย
ไม่นี่มันเป็นแบบผักเลยนะมันไม่
ร้อย
เออนั่นแหละนี่
ได้ทอด
อืม
หกสิบเจ็ดสิบสองสิบสองร้อยสาม
เดี๋ยวขวดเล็ก ขวดเล็ก
มีไหมคนนี้
นั่น
อันนี้เท่าไหร่
สามโล
สามโล ใส่แล้วเครื่องคิดเอง
สี่ห้าศูนย์
บวกสี่ห้า อันนี้กับพันห้าอะไรได้เนี่ยซ้ำเนี่ย
ฮะ
อันนี้พันห้าอะไร
อันนี้อันนี้เกินเกินงบบ่เอาก็ก็ปิดปิดไปเสียดเสียดเสียดแถม แถมให้กดไป
อันนี้พันห้าสี่สิบสี่แล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่ไม่รวมน้ำมันพืชกับอันนี้นะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เออเอากดไปเรื่อยๆ เอออย่าดอกแม่หมอนเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่บ่เป็นหยังดอกก็ไปไปถ้ามีอันนี้บ่มีน้ำมันก็บ่ได้ทอดคือเก่าหั่นล่ะก็สิไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วบ่มีน้ำมันเนาะ
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวเบิ่งเบื้องหลังนะครับนี่เบื้องหลังเบื้องหลังนี่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่นี่นี่อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ อ่า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
เด้อ
อันนี้
กด
สิบห้าคูณสี่สิบ
เด้อ
ห้า
เลขที่ออก
สอง พันเก้าร้อยหกสิบบาท
พันเก้าร้อยหกสิบบาทอ่าเอา โอเค
พันเก้า
พอแล้วเนาะหรือจังไหน
คือมาเอาให้มันอีกสี่สิบบาทให้มันถึงสองพัน
เอามาอีกสี่สิบบาทให้มันฮอดสองพัน เด้
อีกสี่สิบบาทให้ถึงสองพัน
เอาอีกสี่สิบบาท เอานะเอาขนมนะขนมนะขนมนะมาใส่สองห่อ เออ
นั่นละห่อละยี่สิบนั่นละจ้ะ
แม่เอามาเลยนะ
อ่ะมันจะได้พอดีสอง
เออเอามาสองอัน
สองพันบาทพอดี
อ่าอันเดียว นั่นแหละครับ
เลอยู่ฟังพุ่นค่ะ
เลอยู่ฟังพุ่นคำยางอ้อมไปอีก
เลอยู่ฟังพุ่น
เออสองอัน มาสองอัน
เอาสักอัน
สองอัน
มันจะ
เออหนึ่ง
พอดี
สอง
พอดีสี่สิบบาทพอดีเป็นเป็นสองพัน
เด้ อ อ่าโอเค
อ่าเป็นสองพันพอดีค่ะ
อ่าโอเค
ลดหนึ่งบาทสองพัน
ฮะจะจะลดจะบาทก็
ลดบาท
ลดบาทหนึ่งได้ไหมหมอนเด้อลดให้บาทหนึ่งลูกไส้ลดให้บาทหนึ่ง <laughs> เอาเป็นยังไงกะคล้องขากินจังน้อยหมักลิ้มไม้อ่าจุดจีแมงกินูน เออเขากำลังตากแห้งให้โยพักคะพักกิเล็กก็ได้ถ่ายอีกจังน้อยบ่เกินสิ้นเดือนดอกได้กินแน่เขากำลังตากเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอยู่ฝนมันจะตกอยู่บุ เออแต่ว่าเขาไปปีนละละ ถ่ายจังน้อยอ่าโอเคเรียบร้อยสวัสดีครับ